วันนี้เรามีโอกาสได้ต้อนรับคุณเนตตี้กับคุณแม่ ให้เกียรติมาเยี่ยมบ้านไข่ผำค่ะ
คุณเนตตี้เป็น Legacy Creator สายรักสุขภาพครับ
มาเจอไข่ผำสด สะอาดสะอาดอดที่จะชิมไม่ได้เลยค่ะ
อร่อยมาก ไม่มีไม่มีไม่มีกลิ่นเขียวไม่มีเลยค่ะ เป็นแบบเหมือนแบบกรุบๆอร่อยจริงบอกเจ้าของคลิปบอกตอนนั้นเขาบอกอร่อยจริงคือที่เข้าใจแล้วอร่อย
เจนกับพี่เขื่อนรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่เห็นคุณเนตตี้กับคุณแม่สนุก ตอนมาเยี่ยมฟาร์มเรา
บางส่วนของฟาร์มทำการก่อสร้างอยู่เลย มีเสียงรบกวนบ้าง ต้องขออภัยด้วยครับ
วันนี้นะคะได้มาเยี่ยมฟาร์มนะคะ ของบ้านไข่ผำได้ชิมสดๆ อร่อยมากๆเลยอยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้แบบมานะคะ ลองชิมแล้วก็มาทาน superfood ที่ง่ายอร่อย แล้วก็ทำได้หลายเมนูด้วยค่ะ
ก่อนกลับเราขอเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกหน่อยครับ
คุณเนตตี้กับคุณแม่รับปากว่าจะกลับมาเยี่ยมเราใหม่ น้องเจนกับพี่เขื่อนจะรอนะคะ
เพื่อนๆที่สนใจรับไข่ผำสด superfood ตัวจิ๋วไปทำอาหาร ทักเราใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ